ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ฟุตบอลลีกหลักๆก็หยุดพักกันหมดนะครับช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แต่ว่าที่อังกฤษ ฟุตบอลลีกไม่หยุดไม่พักนะครับโดยวันอาทิตย์จะเป็นช่วง Boxing Day พรีเมียร์ลีกมีหลายคู่แต่ก็ต้องเช็คนะครับวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงว่ามีคู่ไหนเลื่อนบ้างหรือเปล่านะครับก็มีช่วงหัวค่ำสองคู่ก็เลื่อนออกไป นะครับสี่ทุ่มมีคู่จ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ นะครับคู่นี้นัดแรกในฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วนะครับโดยแมนซิตี้ไปเยือนเฉือนชนะด้วยผลต่างประตูเดียวชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ประตูชัยจากเบรนาโดซิลวานะครับนั่นเป็นฤดูกาลนี้แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองนัดในพรีเมียร์ลีกผลัดแพ้ผลัดชนะนะครับโดยทีมเป็นเจ้าถิ่นแพ้ซิตี้นั้นแพ้เลสเตอร์ถึงสองต่อห้านะครับแต่ว่าไปเยือนก็เอาชนะได้สองต่อศูนย์ ก่อนเปิดฤดูกาลเจอกันในฟุตบอลการกุศล Community Shield นะครับเลสเตอร์ที่เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพ ชนะที่สนามเวมบลีย์นะครับชนะซิตี้หนึ่งต่อศูนย์ช่วงท้ายประตูชัยจากเยนาโชนะครับก็ เจอกันถึงเวลานี้ก็ฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้สี่นัดก็ไปแล้วนะครับผลงานเวลานี้ต่างกันนะครับเพราะว่าแมนซิตี้เป็นจ่าฝูงเล่นสิบแปดนัดมีสี่สิบสี่คะแนนเลย เลสเตอร์มีแค่ครึ่งเดียวครับยี่สิบสองแต้มแต่ว่าเลสเตอร์เล่นน้อยกว่าเล่นสิบหกนัดนะครับก็ยังมีโอกาสครับทีมของโรเจอร์สที่จะลุ้นพื้นที่ถ้วยยุโรปแต่ว่ากับถ้วย เอฟ เอ คัพ ตกรอบไปแล้วนะครับล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ เลสเตอร์เล่นคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพเล่นกับลิเวอร์พูลไปเยือนนำ สองศูนย์ นำ สามหนึ่ง ถูกตีเสมอในช่วงก่อนหมดเวลานาทีเดียวแล้วโดนจุดโทษกันลิเวอร์พูลเฉือนชนะเลสเตอร์เลสเตอร์ก็อกหักไปนะครับไม่ได้เข้ารอบรองคาราบาวคัพ ส่วน แมนซิตี้ได้พักครับได้พักกลางสัปดาห์นั้นไม่มีโปรแกรมตกรอบไปแล้วคาราบาวครับแต่ว่าผลงานยอดเยี่ยมสามนัดหลังสุดนี่ชนะคู่แข่งแบบไม่เสียประตูเลยนะครับนัดล่าสุดชนะนิวคาสเซิลสี่ต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นถล่มลีดส์เจ็ดต่อศูนย์แล้วก็มี เฉือนวูฟไปหนึ่งต่อศูนย์ผลงานยัง คงเส้นคงวาแล้วก็นำอันดับสอง ลิเวอร์พูลอยู่สามคะแนนนะครับก่อนที่จะแข่งนัด Boxing Day นะครับ มองดูภาพรวมแล้วแมนซิตี้ไม่พลาดเพราะว่า ดูจากรายชื่อ ผู้เล่นของเลสเตอร์เนี่ยโอ้โหเจ็บระนาวเลยนะครับเจ็บประมาณครึ่งทีมเห็นจะได้นะครับเป็นปัญหาของโรเจอร์สที่ต้อง ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับอย่างนัดล่าสุดที่เล่นกับลิเวอร์พูลในคาราบาวครับก็ใช้ผู้เล่นตัวหลักๆเยอะด้วยนะครับดูแล้วไม่รอดครับไปเยือนแมนซิตี้ ที่ผู้เล่นเจ็บเพิ่มเติมนั้นไม่มีเลยนะครับก็ยังมีไคลวอลเกอร์ที่เจ็บอยู่รวมทั้งเฟรันตอเรสนะครับพร้อมครับสำหรับทีมของเป๊ปที่จะรับเลสเตอร์ก็แก้มือเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่โดนถล่มไปห้าต่อสองมองไปที่แมนซิตี้ชนะครับสามคะแนน ค่อนข้างใส หนึ่งประตูตั้งไว้แล้วประตูที่สองถึงนะครับสองแล้วอาจจะไม่พอด้วยครับ สำหรับแมนซิตี้แม้ว่าจะมีโปรแกรมที่เดี๋ยวจะมีช่วงสิ้นปีอีกนะครับสองประตูตั้งไว้เลยครับแมนซิตี้เอาชนะเลสเตอร์แล้วก็มีโอกาสถึงสามลูกด้วยเหตุผลที่ผู้เล่นของเลสเตอร์นั้นไม่พร้อมมีบาดเจ็บเยอะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัด Boxing Day คู่หนึ่งแข่งสี่ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับบ๊วยของตารางนอริชซิตี้เจอกับอาร์เซนอลทีมที่กำลังมาแรงลุ้นพื้นที่ top four เต็มตัวแล้วนะครับทีมของอาร์เตต้า ปีที่แล้วไม่เจอกันเพราะว่านอริชเลื่อนชั้นจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผลงานของนอริชทำท่าว่าจะดีเมื่อ หกเจ็ด นัดที่แล้วนะครับเพราะว่า เอาชนะคู่แข่งได้แล้วก็หนีจากบ๊วยของตารางได้สัปดาห์สองสัปดาห์แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ ไปอยู่บ๊วยด้วยผลต่างประตูได้เสียที่เป็นรองนิวคาสเซิลนะครับเล่นนัดที่สิบแปดครับนอริชห้านัดหลังสุดนี่ไม่ชนะทีมไหนเลยครับเสมอสองแพ้สาม นะครับก็ถือว่าดีนสมิธที่ย้ายทีมมาเป็นผู้จัดการทีมยังทำผลงานไม่กระเตื้องขึ้นมานะครับโอกาสตกชั้นนั้นสูงกว่าทุกทีมในเวลานี้นะครับสูงกว่านิวคาสเซิลที่มีสิบคะแนนเท่ากันซะด้วยซ้ำนะครับส่วน อาร์เซนอลของอาร์เตต้าผลงานยอดเยี่ยมแม้ว่าจะมีสะดุดไปแพ้เอเวอร์ตันหนึ่งต่อสองแต่ว่าหลังจากนั้นชนะต่อเนื่องมาเลยนะครับพรีเมียร์ลีกสามนัดแล้วก็กลางสัปดาห์มีเกมก็จริงแต่ว่า ถล่มซันเดอร์แลนด์ทีมจากลีกวันขาดลอยห้าต่อหนึ่งในคาราบาวครับไม่น่าจะมีผลเรื่องของผู้เล่นอ่อนล้ามากมายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็มีนักเตะที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้นะครับนอริชเองซะด้วยซ้ำที่ มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนนะครับตัวหลักๆในทีมนี่ ก็มีบาดเจ็บส่วนอาร์เซนอลนี่ไม่มีเลยก็ปัญหาเดิมๆคือ โอบาเมยังจะได้กลับมาหรือยังนะครับหลังจากถูกถอดชื่อออกไปแล้วก็ปลดออกจากหัวหน้าทีมนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับที่ไม่มีโอบาเมยังสำหรับอาร์เซนอลที่อยู่อันดับสี่เวลานี้แล้วก็ทิ้ง เวสต์แฮมก่อนแข่งทิ้งถึงสี่คะแนน นะครับแต่ว่าก็ตามหลังเชลซีห่างๆอยู่หกคะแนน ยังต้องเดินหน้าทำแต้มเพื่อรักษาพื้นที่ top four เอาไว้ให้ได้อาร์เซนอลหลังจากที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้แพ้รวดสามนัดไม่มีแต้มอาร์เตต้าเรียกว่าเก้าอี้ร้อนเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าอาร์เซนอลเวลานี้ทีมลงตัวมากนะครับซาก้าแนวรุกทางขวาก็ดีลากาเซตก็เป็น อาวุธหนักในการทำประตูนะครับ ตรงกลางสมิธโรนี่โอ้โหดาวรุ่งกองกลางเป็นดาวซัลโวของทีมครับทำไปเจ็ดประตูแล้วโอเดการ์ดก็ได้รับโอกาสแล้วก็ทำได้สี่ลูก ในสิบหกเกมที่ได้ลงเล่นนะครับ นอริชก็แน่นอนหวังที่ปุกกี้กองหน้าฟินแลนด์นะครับที่ทำไปห้าประตูจากทั้งหมดสิบเจ็ดนัดแล้วก็ยังมีนักเตะอเมริกันอย่างซาเจนนะครับลงสิบห้านัดแต่ว่าทำประตูไม่ได้เลย นะครับเปรียบเทียบทุกอย่างแล้วนะครับทุกองค์ประกอบนอริชแม้ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นแต่ว่าดูแล้วไม่น่ารอดครับเจอแต่ ทีมหนักๆก่อนหน้านี้แพ้สเปอร์ ศูนย์สาม แพ้แมนยูก็โดนจุดโทษโดนเฉือนศูนย์ต่อหนึ่ง สองนัดติดต่อกันเลยนะครับแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ต่อสองเล่นในถิ่นนัดที่สาม คงจะปลดล็อกยากนะครับนอริชที่จะชนะในถิ่นจะเอาชนะที่แคโรโรสนั้นคงจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าอาร์เซนอลกำลังจัดเหลือเกินเวลานี้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับมองไปที่ อาร์เซนอลบุกมาคว้าสามคะแนนหนึ่งประตูมีแล้วลุ้นประตูที่สองน่าจะถึงนะครับน่าจะถึงในการคว้าสามคะแนนช่วง Boxing Day นะครับ ก็มองไปที่แมนซิตี้ชนะขาดชนะทะลุเป้าเช่นเดียวกับอาร์เซนอลครับ